สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกม Roblox กลับมาใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีปราสาททไวไลท์กับค่าย เลี้ยว วงเดือนเสียวเสียวอะไร อาชีพมันตกแต่งได้สวยมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีอาชีพมาใหม่ด้วย ข้อนี้ก็เป็นอวตาร ก็จะมีบ้าน ก็จะเป็นบ้านมาใหม่ ก็จะเป็นบ้านปราสาท จะมีโทเปียก็จะมีสองอันนี้มาใหม่นะคะ แต่อย่างแรกก็คือพี่จะไปบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ ในป่าก็มีบ้านหลังใหม่มา มีสองบ้านหลังนี้ โอ้ งั้นเราก็จะไปบ้านโทเปียหลังนี้ก่อนนะคะ เอาล่ะ ก็จะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งนะคะทุกคน เราก็จะต้องทำตามพี่มาเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะไปที่นี่เลย ขึ้นไปด้านบนที่ชั้นสูงสุดเลยนะคะทุกคน เออ อันนี้น่าจะต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ถัดไปนะคะ เมื่อที่เราขึ้นมาด้านบนสุดแล้วให้เราเข้าไปในห้องนี้ แล้วก็ โอ๊ย เดี๋ยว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 ขอหยิบของก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะหยิบของอุปกรณ์มาก็จะเป็น เออทำไมมันไม่มีขึ้นค่ะ ก็จะเป็นของแบบนี้แล้วกันนะคะ เราก็จะหยิบมันมาแล้วเราก็จะลงไปชั้นล่างสุดเลยค่ะทุกคน ถัดไปนะคะ เราก็จะต้องเอามันออกไปนอกบ้านเลยค่ะทุกคน ไหนคือประตูออกนอกบ้านเนี่ยคะ เราหาไม่เจอเลย หนึ่งอันนี้เหรอ โอ๊ยไม่ใช่นะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะทุกคน คือว่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นมานานมากแล้ว เราก็จะไปที่นี่ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวงหลุดออกมาตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนหยิบ เออทำไมมันกดหยิบไม่ได้อะ นี่นะคะทุกคน เมื่อเราหยิบได้มาแล้วนะคะ เราก็จะให้ไปอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะทุกๆคน เมื่อเรามาถึงนะคะ ให้เรากดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็โอ๊ยทำไมพวงมันกระเด็นไปไกลเลยทุกคน เราจะต้องตามพวงมันไป เดี๋ยวๆพวงไปไหนแล้วอะทุกคนคะ มันคืออะไรเนี่ยทุกคน แล้วพวงมันหายไปไหนแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยทุกคน มันคืออะไรกันเนี่ย ขอใส่ใหม่นะคะทุกคน ใส่ใหม่อีกรอบหนึ่ง พวงอะ เอะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะต้องขอสร้างบ้านเปลี่ยนใหม่ก่อน เดี๋ยวมันต้องหกสิบวิเลย ไม่งั้นเราก็เข้าไปดูบ้านนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมมันไม่สามารถเข้าไปได้นะคะทุกคน โอ้ติดอะโอเคถัดไป เราก็จะต้องไปหาน้องผี ห้องนี้มีไหม ไม่เจอเลยอะ ห้องนี้ล่ะ นี่ไง กดน้องผีหนึ่งทีนะคะทุกคน แล้วผีก็จะลอยไป แล้วก็จะได้ค้างคาวมาหนึ่งอัน ถัดไปนะคะทุกคน เราก็จะ โอ้มีห้องน้ำ เอะอันนี้คืออะไรเนี่ย กดได้ไหมอ๋อ เป็นสวิตช์ไฟนะคะทุกคน แล้วมันมีผีไหม ไม่มีนะคะทุกคน ถัดไปเราก็จะต้องไปหาน้องผีกันต่อเลย อืม ห้องนี้มีน้องผีไหมอะ ขึ้นมาถึงข้างบนเลย เอ๊ะแล้วเราเข้าห้องนี้อ๋อเข้าไปทางนี้แล้วถัดไปนะคะ นี่นี่นี่น้องผีหลังรูปภาพนะคะ แล้วก็ได้อันที่สองมาแล้วค่ะ แล้วก็ถัดไปเราก็จะขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่น้องผีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีแถวๆนี้มีไหมเอ่ย ตัวที่สามแล้วไม่รู้ว่ามีอีกไหมนะคะ ก็จะขึ้นไปชั้นบนอีก โอ้ก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้นะคะทุกคน ถัดไปแล้วก็คงจะต้องลงไปข้างล่างแล้วแหละ ไม่มีเวลามาตกแต่งอะไรรอแล้วนะคะ โอ้โอ๊ยติด <laughs> ทุกคนคะแล้วมันกระโดดแล้วมันก็ไปโดนนะคะ ถัดไปค่ะทุกคนเราก็จะไปกันต่อเลย ไปจนถึงหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะทุกคนให้เราเอาค้างคาวตัวที่หนึ่ง วางเอาไว้ตรงจุดจุดนี้นะคะ ถัดไปตัวที่สองไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ตัวที่สามเอาไว้ริมสุดเลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเลยค่ะ โอ้หล่นนะคะ ทุกคนนี่เลย แล้วก็จะได้เข้ามาในนี้นะคะ ทุกคน แล้วมันก็น่ารักมากๆค่ะ โอ้ยจะหล่นไหมเนี่ย โอ้ ผ่านไปได้ก็จะมีกระดูก มีลูกกระตานะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะ ขึ้นไปบนช้อนนี้นะคะ แล้วก็กลับไปที่เดิมกันเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปนอกบ้านกันเลย ถัดไปเราก็จะไปบ้านกังหันลมเช่นเดิมค่ะทุกคน บ้านกังหันลมเนี่ยพี่จะบอกว่า มันบั๊กนะคะ ทุกคน เราก็จะมาแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่งจากครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคน เราก็จะขึ้นไปนะคะ ก็จะไปอีกบันไดหนึ่งค่ะ ก็จะไปบันไดนี้เลย ขึ้นไป โอ้หล่นหล่นหล่นโอ้ทุกคนหล่นจากบันไดเลยนะคะ ทุกคน เร็ว ถัดไปเมื่อเรามาถึงเราก็เข้าไปในห้องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ทุกคนเราก็จะได้ของมาเรียบร้อย เราก็ขอเก็บของก่อนนะคะ คือว่าแล้วมันมีทางออกไปให้ไหม นี่ไงทางนี้ลงไปง่ายๆอ่ะถึงแล้วนะคะ ทุกคน ถัดไปให้เราหยิบอันนี้มาใส่ ตึ๊บ ทำไมมาใส่ไม่ได้ นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วถัดไปเราก็จะไปใส่อีกอันนึง ซึ่งเมื่อกี้ครั้งที่แล้วนะคะ ทุกคน เราทำมันร่วงหล่นแล้ว เราจะต้องรีบมาตรงนี้นะคะ ทุกคน เพื่อที่จะหยิบให้มันไวขึ้น เร็วๆนี่ไงมันไปกลางถนนเลยนะคะ ทุกคน ถัดไปพอเราหยิบอันนี้มา แล้วก็หยิบอันนี้มาด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะวับขึ้นไปด้านบนเลย ไปกัน ถัดไปเราก็จะขึ้นมาด้านบนนะคะ ทุกคน เมื่อเราถึงด้านบนสุดแล้วก็อย่าลืมเอาไปใส่ที่เดิมด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ที่เดิมกันเลยค่ะ ขึ้นกันเลย เอาล่ะมาถึงแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเปิดประตูเข้าไป และอันใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันกดไม่ได้ ถัดไปนะคะก็จะเป็นอันเล็ก โอ้มันใส่ยากมากเลยนะคะทุกคน นี่ไงใส่ได้แล้วเข้าไปเลย ถัดไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีคอลเลกชันใหม่ด้วย ก็จะเป็น map parkour parkour โอ้ยตาย แต่แล้วมันยากมากเลยนะคะทุกคน ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้แน่นอน ชึบ ถัดไปนะคะทุกคน มันจะต้องไปสามารถหยิบไฟมาได้นะคะทุกคน เราก็จะหยิบไฟแล้วก็เดินไปในแบบ parkour นี้เลย นี่นะมาถึงแล้วนู่นนู่นนู่นข้างหน้านะคะทุกคน นี่เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ โอ้ยตายอีกแล้วว่าใกล้ถึงยังแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปกันต่อ เอ๊ะทำไมมัน เอ้ยตายอีกแล้วอ่ะ ทุกคนคะมันยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอไปต่อเรื่อยๆเลย นี่แมปปากัวนี้มันยากจริงๆนะคะทุกคน ชึบชึบ ถัดไปก็จะไปฝั่งนี้ ข้างหน้าแล้วข้างหน้าเองนะคะทุกคน เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้เลยเพื่อทุกคนนะคะ นี่ไงถึงแล้วก็จะมีภาพคอลเลกชันใหม่ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนภาพคอลเลกชันใหม่ก็จะเป็นผู้ชายสองคนนั่นเองค่ะ ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ถัดไป ก็จะกลับไปบ้านเก่า เดี๋ยวเราขอว่าไปป่ามืดก่อนนะคะ ป่ามืดบ้านหลังนี้ บ้านหลังที่หกสิบค่ะ โอ้เอาทำไมมันว้ามาที่อันเนี้ย ทุกคนคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันบั๊กอะ อ้าว อ้าวงั้นเรากดสร้างใหม่ อะไรเนี่ยคะทุกคน มันเป็นอะไร เราบอกนี้มันยังไม่ค่อยมีเน็ตมากเท่าไหร่นะคะ ขอวับกลับบ้านไปก่อน นี่ไงทุกคนมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้ก็คือพี่ไม่ได้มาที่ตรงนี้ เดี๋ยวไม่ใช่สีฟักทองข้างหลัง อันไหนกันเนี่ย อันนี้ไง นี่นะคะทุกคนฟักทองที่สามารถหยิบได้นะคะทุกคน แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนที่เขาบอกว่าคิดถึงฟักทองที่นี่อาจจะ หาทางขึ้นยากหน่อยนะคะ อย่างแรกก็ให้ทุกคนขึ้นมาบนนี้ ใครที่เก่งออบบี้ก็อาจจะทำได้นะคะ ขึ้นไปเลย ถัดไปก็จะมาด้านหลังสุดเลยนะคะทุกคน ก็จะได้นี่แล้ว ใส่ฟักทองเลย แล้วเราก็จะได้มาแล้วนะคะทุกคน เย่ก็จะมีหลุมศพ มีเป็นอันนี้สามารถตักขุดได้ไหม ไม่มีอะไรนะคะ แล้วขุดตรงหลุมศพคนละ ไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าที่ที่เราสามารถไปได้นี่อันนี้ประตูเปิดได้นะคะทุกคนอ๋ออ๋อ นี่นะคะทุกคนเข้ามาในนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย โอ้โหมีใยแมงมุมอะไรเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยนะคะทุกคนอูถัดไปก็จะเป็นมีโรงศพสามารถนอนได้ด้วยนะคะทุกคนก็จะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆถัดไปขอเปิดประตูก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเปิดยากเหมือนกันนะคะ นี่เลยมีอะไร นี่ทุกคน มีเหรียญงูยักษ์โอ้เอาทำไมมันไม่มีเลยเก็บเอาไว้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ ถัดไปเลยค่ะทุกคนก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง นี่กดเปิดก่อนโอ้โอ้ทุกคนมันติดอะปิดก่อน นี่นะคะเราก็จะเปิดนี่เลยมีหม้อปรุงยาด้วยถัดไปนะข้างบนมีอะไรหรือเปล่า อู้ฟักทองยักษ์นะคะทุกคนอุ้ยมีภาพอ๋อสามารถใส่ภาพได้ด้วยนะคะทุกคนใส่เป็นภาพคนเปียโนได้ไหม เป็นคนเล่นเปียโนแล้วกันนะคะทุกคน นี่ก็ใส่ภาพได้เหมือนกันเอาเป็นภาพนี้แล้วกันภาพเล็กๆที่พี่เคยได้มานะคะ นี่เลยทุกคนก็จบแค่นี้นะ โอเคก็จะต้องขอวับไปหน้าบ้านก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะมีรายการสิ่งของมาใหม่ก็จะมีทั้งหมด ก็จะมีพวกนี้ก็ปกติ คอลเลกชันก็จะอันใหม่ก็คืออันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีนี่อาหารเราก็จะมีอาหารให้กินนะคะทุกคนมีสันทนาการ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาชีพต่างๆซึ่งแล้วก็เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า